สวัสดีครับวันนี้ชีวิตคนบ้านนอกนะครับวันนี้มากับทีมงาน เมียนายพ่องมานายพ่อง <laughs> มันไปเซียนชัยเขานะครับ วันนี้ตาเสิร์ชเขาไปอันไม่สาย ไปใส่อันหาน้องเอ็ดปุ่นน้องอ้อปุ่นนะครับ วันนี้เขาจะมาเอา ตัว ก้นเซียนชัยคงว่าจะมันก็นะครับ ตาเสิร์ชชอบเขานักนักนะครับไปกันลังปีกมา ได้วันสองวันไปเหมาะ นี่เราจะเก็บบรรยากาศอยู่ห้างตรงนะครับ นี่ก็เป็นบ้านหลังหนึ่ง นี่นะครับที่เขาจะไปใส่เบ็ดคือหลังบ้านนี้ นี่เป็นกลางตรงนะครับ จะใส่โซนประมาณนี้นะครับ บรรยากาศยามแรงนะครับ แต่วันก็ เริ่มจะเปียงปัก <coughs> ปักก๊อกแล้วนะ <laughs> ครับผม นะครับอากาศดีดีตอนเย็นนะครับบ้านเรานะครับ เราคอยติดตามนะครับวันนี้ใจเหยื่อเขียด ครับมืดอาจจะดึกๆอาจจะมีตำบักฮุงนะครับเนอะ <laughs> ตำก๋วยเตี๋ยว นี่ตัวเซียนชัยไปนะครับ ด้านหลังโอ้ฮักมกขนาดโอ้แฮมไก่เอ้ยเนาะครับนี่นะครับที่แฟนคลับถามว่าอันประเภทไหนที่กินได้นะครับนี่เป็น สีแดงนะครับ นี่โกสนนะครับนี่เป็นสีเหลือง นี่กินได้หมดนะครับยอดอ่อน รับรองนะครับใส่โค้งแฮมไก่หวานจวกนะครับ ลวกกับน้ำพริกก็ได้นะครับ รสชาติดีนะครับหวาน ช่วงนี้น้ำจัดเหมาะ นี่ก็ อยู่ใกล้ๆกับแม่น้ำเพือครับติดแม่น้ำเพือ จะขอเบอร์อย่าง16 15 16นะครับจะได้ เบ็ด นี่นะครับบรรยากาศรอบข้างต้นแมลง
นี่
นะครับเสียนอุยก็มาฮะนะ <laughs> คนที่หัวดำๆนั่นแหละครับ <laughs> ใส่ยิ้มใส่เพื่อนละ แต่เข้าอุกขวะเห็นน้อย เป็นมาแต่ไหนวะนี่
50ตัวได้บ่
50ไปแต่
ไปสัก20-30พอแล้ว
<laughs> เอาล่ะครับวันนี้คือเซียนชัย ใส่ไปก่อนนะครับเมื่อตอนหัวค่ำเขาจะมาดูหมกำนะครับ บรรยากาศ ใจเบ็ดยามเบ็ดหมกำนะครับ วันนี้เขาจะมาขอเซียนชัยจะมานประมาณเนาะเหมือนตาเสิร์ชก็นะครับ ครับป้ากันตอนค่ำเลยนะครับ เอาละครับตอนนี้ก็รอบค่ำ เดี๋ยวเราจะไปดูก่อนครับเซียนไซปักไว้ด้วยจะเป็นได้ผลมาได้ผล <laughs> เซียนโห หน้าที่
เออ
คนกำไฟ
จิกมาจับ
<laughs> ครับ จิกไม้ได้โอ้มีกับข้าวเยอะแยะมากมายนะครับต้มไก่ปิ้งไก่เราคอยติดตามนะครับ
จับเข้าไปไหม
เซียนไซว่า
เคยกินนั่นก็
ลองพิสูจน์ดูครับ โอ้ หลังแรกกับปลาไว้หวานต้นเข้าละ เซียนไซ
งานรถตัวนี้
เย็นนี่นะครับนี่กำลังหลังแรกเนาะ เจ้าอยู่ ไปดูกันไปเรื่อยๆ
นี่
ฮะ
น้อย
ไหน โอ้ก็ว่าป่าแล้วผมจะว่าใจป่าแล้ว เอาละครับ หนึ่งตัว นับไว้ละนะครับ <laughs> ตัวนี้สำลือหนึ่งคำก่อน โอ้ถ้าเป็นตาเสือเตรียมเบสสำรองไป30เลย <laughs> นี่สูตรเซียนชัยคือสอด เหงือกออกมาเลยนะครับ แก้ปัญหา ครับ ผมต้องได้ตัดเบ็ด
คุ้ม
นะครับ
ก็ตัวนี้นี่อยู่
เซียนชัยว่าอย่างโมโห
เย็นเท่
ตั้งปืนมันอุกเนาะ
รถอีก ทุกเลยปืนนะ
โอ้
เย็น
ปลาไหลปลาไหลนะครับ ใช่ว่าปลาไหลแน่นอน ไปนะครับเป็นโน้ตต่อไป
ย่างต้องทาไป
ไป ไป มาเท่าในหมอกตก
น้อยอย่างแล้วไอ้น้อย
<laughs> โอ้พอได้พอได้
อย่างนี้ ของใหญ่ยังแม่สายก็
กิน โอ้ไม่สายนี่ก็เสิร์ชสอบขนาดนักอะ ให้กระตุนยังไง
กินปันอ้วนอ่ะ
นี่เบอร์อย่างนี้
16
16ก็ยังลื่นเนาะ ครับเซียนไซนี่ธรรมดา จริงๆแล้วป่านักนี่ หมานขนาด
ไม่ เอาปลาดุกเคยกิน
ฮะ
ปลาดุกไปวะนะ
นะ
เย็นก็ไปปลาดุกก็ไป
โอ
ได้สักอย่าง
้ยครับ น้ำคุณติ้ว
ปลาดุกกับเย็นอยู่ฮะนะ
แก ดู นะครับ ปลาเข้าดินอย่างพุ่นละ เดี๋ยวโดนแน่
ปลาดุกตึงเย็นเลย
แกอยู่ด้วยกันนี่กะ โอ้ เดี๋ยวโดนแน่ โอ้เสียงมันยังนะห่วยหวนเหลือเกิน มากะ
มาบ้านเมื่อกี้
นะครับเขียด เอา เอาละครับเอาละเอาละ โอ้นี่ก่อน นี่ใส่แม่น้ำนะครับ
พอบ่ ได้ปะพอบ่
เออ โซ่หาเพชรทั่วเพชรหาย
ไอ้ยา
เอ
ไม่
อ
สุดยอดเพื่อนเพื่อน
ใส่นี่กะ
เดี๋ยว
เออ
เปิดเรื่องกูเปิดเรื่องเป็นเอาเปิดแล้วครับพี่
อีแค้นกันเนาะ นึกปวดมาจากไหนโว้นี่นะ ดู เอาไฟไว้ตรงบนเนี่ย ไอ้ยา เอาใส่โซ่เลยเนาะโซ่เนาะ ปิดไฟหน่อยปิดไฟหน่อย ปิดไฟหน่อยเออ ปิดไฟโผล่หน่อยเอาความลง เอออีกอะ เอานิ่งๆ เออเอาตั้งหลังมาหน่อย
โอ้
เออนี่สุดยอดนะครับ พอได้กินเออสุดตาเสร็จเขาได้อยู่เสร็จเขาอยู่โซนไม่สาย
เริ่มใหญ่ไปพี่ครับ
เอ้ยเหรอลืมดึกเนาะ
กินลึกกัน
ปาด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 
ได้เบ็ด
ฮะ จะได้เบ็ดมั้งนี่นะครับ มีเบ็ดสำรอง
นี่อยู่
สอดเหงือกอย่างเดียวเตียนไซนี่นะ
ยังซาซาซายังซาซา
ป่ามันตายไปได้อี ตายก็ มันตายกะ
ไม่ได้
อ๋อป่ามันตายนะครับวิธี
ถ้าเขาสอนอย่างนี้บ่ตายครับพี่
เอาขอเบ็ดออก ที่มันติดเหงือกนะครับ สอดเบ็ดย้อนคืน แล้วถอดขอออก ติดเหงือกมันอย่างนั้นติดลำคอนี่ตายมันก็
ติดใส่ด้วยนะ
แต่ว่าถึงว่ามันหลอดนะผมลืมบึดเนี่ย <laughs> ต้มส้ม <laughs> นี่นะครับของผาด เหมือนกัน โอ้ โอ้
โอ้
ใส่กระสอบใส่กระสอบ <laughs> เอานี่นะครับตัวนี้รุ่นอยู่
ชนะเสียนอุ๋ยแล้ว
ใส่กึ่งโลโอเคอยู่นะครับ ก็เบ็ดหายไปไหนเนาะใจปุ๊บดีนะครับใส่แม่น้ำ โอ้โห
ห้องน้ำมันใส่ห้องในแม่บ่เนี่ย
โอ้นี่ใกล้ฤดูกาลละ นี่ใส่แม่น้ำนี่สุดยอดนะครับ ปลากดปลากดต้องกินเหยื่อปลา นะครับเหยื่อปลาปลาเค็งปลาสะเด็ด ไงนะโห
ม่วงครับ
โอ้เอาจิ้มหมดเหรอ นี่ม่วงกันอย่างนี้
อันนี้ของอุ้ยครับม่วงเขียวครับ
ฮะคือเสวยกะ
ม่วงเขียว
กา
เขียวเขียวไงครับ
เขียวใหญ่ โอ้
พี่จิ้มวะ
เออเดี๋ยวไปกินที่ห้างแล้วกันเนาะ
อ๋อพี่ลองจิ้มมากันเดี๋ยวผมจิ้มพอกันนะ
<laughs> ฮะ
มันจะล้ำมาล้ำนะ เนี่ยมันจะหวานนะครับนะ
นี่
อันนี้คือเขาใจเป็ดเขา จะมีโอกาสซวงได้ครับ
อ๋อพอแต่กับสังเกตการเดิน มันต้องส่งสั่งเลย ปาโต
หากามปูกะ ให้ลูกสาวให้ลูกสาว
โอ้ยกินข้าวดี ครบเข้าครบสปะ ดู <laughs> ใส่โหด เส้นใช้ว่าหลอบเจ้า ไว้ดูอีกก่อน ครับได้ป้อนหลาย ในรอบหน้านะครับ เราจะมาดูเห็นรอบนึงเนาะ จะได้สักกี่ตัวนะครับ คอยติดตามนะครับแฟนครับ มาเลยอยู่กะ เอา
ขาวปิ๊ก
อ๋อครับพี่ โอ้ครับเหลื่อมอยู่เอา
ทั้งที่ถ่ายอ่ะ
ติดตามไปกันไปยาวๆนะครับปู่เชียงรายบอก นี่มันหลบเจ้าอยู่เนอะครับ นี่หลบดึกมันจะมาพอกันถึงกำ นะครับ ได้ผลก็ นะครับ นี่สไตล์กินอย่างปลาไหลเนาะปลาเย็น นะครับ ปั้นจน เยอะแต่เนาะ
เดี๋ยวไว้เดี๋ยวรอบสุดท้ายใส่มัน
โอเคครับ รอบดึกมันจะจัดการมันนะไปเย็นนี่นะ โอเคครับไปกันรอบนะครับ เช่นใช้ว่าปลาไหลชอบกินเนี่ยใจเครียดตายล่ะ เครียดตายนะครับเอา ไว้ปื้นดินเลย นี่ครับ เครียดตายเอา หุ่นวางดินเลย ชอบกินหลายรอบแล้ว เดี๋ยวเจอกันแน่ปลาไหลตัวนี้ปลาเย็นตัวนี้นะครับ อ้าวครับรอบดึกเจอกันรอบนะครับ
สามตัว
ใส่ไว้ได้นิดหน่อยรอบนี้
โอ้เส้นไส้ไก่ไม่ตัวนึงหมดเลย
จะเสร็จแล้วเอ๊ะจะเสร็จหามา
ใส่ตามบ้านใส่ตามบ้าน
โอ้ เนาะ เสร็จก็ใส่ไก่นะครับแต่นี่มันก็ได้กินอยู่ แต่ว่าก็ได้ผลนัก
สามบอกเพื่อน
ตายเลย
ตายกันเนาะ สองแล้วท่าน
สี่
<laughs> ลูกเดียวขันละลั่น
เนี่ยพ่อ
ลูกคอกแล้วนะคะที่หานะคะ แต่มีบิ๊กตัวหนึ่งนะครับ โอ้นี่ครับนี่ โอเคครับเรานี่4ตัว
เห็นหน้าเป็น
รอบหน้าคอยติดตามนะครับนี่เห็นอยู่
เห็นหน้าเป็นตาตัวเดียวนี่
อ้าวนะครับตอนนี้ก็รอบดึกละ
ต้องอย่างผมมีความตอนหนก
นะครับ ประมาณ เที่ยงคืนแล้วนะครับ เราจะไปกับเซียนชัยแหมรอบ รวบกู้เบ็ดมาเลยนะครับเพื่อกันเสียเวลา
ออกเรื่องคนออกดอก
อ้าวนะครับจะไปดูละ นี่หมอกเมยกำลังจะเริ่มตกละใกล้แล้วเข้าหน้าหนาวติ๊กๆละก้าครับนี่เนาะ เซียนชัยขั้นมามันผูก นะครับป่า การเสียเวลาเก็บ นะครับกู้เบ็ดเลย แถวนี้คนมาใส่มันเนาะ ป่ามันเริ่มใส่ติด ก็เย็นกันนักนะครับเดี๋ยวสักวันจะเอาบ้างลันมาใส่นะครับ ยังกินนี่ <laughs> โอ้เบ็ดลุด
นี่ป่ะ
<laughs> ครับติดตามกันไปยาวๆ เส้นใช้วันนั้น แถวนี้ปลาไหลมันเยอะครับ ปลาลิมปลาช่อนนี่ กินมาตัน สักวันเอาบังลันมาใส่ ลองพอสักกำนะครับแถวนี้ เราดึกมาทำงานเลยเนาะ <coughs> ป่าไม่ค่อยมี สู้ตั้งหนองอ้อที่ผมได้แตะนะครับหนองอ้อนี่ป่านักขนาด โอ้แมงนี่แมงขี้ตดเนอะครับเนอะ
พอจะแล้ว
เหยียบมันก็ ตดใส่ชุ่มชุ่มอ่ะ นะครับ มันพิษนะครับนี่นะไปใกล้มันเนอะ ห้องแมงขี้ตดนะครับ ใช่ว่าเก็บไปก่อนเครียดเดี๋ยวมันมาตาย
ขายมือสอง
โอ้ยขายมือสอง <laughs> ได้ขายยำรอบอยู่นะครับเขียน <laughs> ซึ่งนี่ก็เป็นน้ำเพื่อนะครับที่เขาลงเรือกันมาจับงูเนี่ยนะครับนี่นะครับแม่น้ำ ตรงกับติดกันเนี่ยนะครับ
ไปแล้ว
พอได้ครับ นี่มันเตี้ยว ไม่ยอมกินเบ็ดมาหาแต่เนาะ อินใส่ไส้เดือนไหนวะนะ
กระดูก
ใส่ไส้เดือน ถ่า <laughs> รอบดึกนี่ฟาว ป่าหมีแต่ นะครับ
ผมว่ามัน
เขามาซอกมันเจียนใส่บก
นั่นผมได้เขาได้ไหม
<laughs> ในสักวันเนี่ยเอาบางรันมาลองดูนะครับ ไม่ใช่ว่าป่าไหลเยอะป่าเย็นเยอะนะครับ โอ้นะครับรอบดึกเกือบมาได้ คนมันหามัน จะได้ขอบคุณแฟนคลับนะครับที่เข้ามาติดตาม ที่เขาจะได้น้อยเป็นน้อย เขาก็ไม่ได้เสียแซงนะครับ เรื่องนั้น
ตาย
โอ้โหนั่นดู ว่าจะปิดคลิปแล้วนะครับ
ตาย
จะตายละ เขาก็ไม่ได้เสียแซงเขาเอาคลิปที่ หันๆเนี่ยมาให้ดูนะครับ อาจจะได้น้อยไปหน่อย แต่ความตั้งใจนี่สูงส่ง นะครับสำหรับหมู่ทีมงานชีวิตคนบ้านนอกนะครับ อันนี้ก็ลึกเลยเตียงปลายละนะครับ มันหน้าวันตาถ้ามันได้หนักนะครับ แฟนคลับเขาคงจะได้รุ่นม่วนกว่านี้เนาะถ้ามีที่อื่นไปนะครับ คงสู้ตั้งปุ่นละไม่สายมันได้เนาะไม่สายในป่านักแต่นะครับ ไม่ได้ก็ขอบคุณแฟนคลับนะครับที่เข้ามาติดตาม ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามกับช่องชีวิตคนบ้านนอก กับช่องชีวิตคนบ้านนอก FC ด้วยนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเราเจอกันใหม่ เดี๋ยวจะหาคลิปเด็ดๆมาฝากกันกำนะครับ ก็ค่อยติดตามนะครับ วันนี้ ไว้ที่อีกก่อนนะครับประมาณ ตี 1ละ ในคลิปหน้าเราเจอกันใหม่นะครับขอบคุณแฟนคลับทุกคนนะครับ ครับสวัสดีครับ